สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ bossaพาเพลินกันเองนะครับก็วันนี้เราจะมาเปิดตัวกันแบบนี้นะครับทุกคนอ้อแล้วก็ที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนั่นก็คืองานในการทำอาหารน้องหมานั่นเองแล้ววันนี้นะครับ ผมเนี่ยเรียนอาหารโภชนาการมาทำเป็นแต่อาหารคนวันนี้ผมก็เลยจะมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารหมาที่งานของน้องหมานั่นเองครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือการทำเค้กด้วยตัวเองครับก็คือเอาตัวครีมของเค้กเนี่ยมาตกแต่งครับก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะมีพู่กัน มีผงแบบว่าผงน้ำตาลสีรุ้งแล้วก็มีพวกครีมนะครับมาให้นะ
การเรียนคหกรรมไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่พับใบตอง
อ่ะ
คืองี้เหรอ คือเขาให้เราทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ bossa ก็วาดไปได้เลย
เราจะวาดอะไรดี คือแบบ มันมีแต่ความสู้ชีวิตอะตอนนั้นในหัว ใหญ่ๆไปปะวะ
เรียบร้อย
นี่ <laughs>
อันนี้คือ ที่วิไลสอนวิชาตกแต่งอาหารป่ะวะ
สอน แต่ไม่ได้ให้มานั่งวาดอย่างนี้นะ นี่ ไอ้ตรงนี้นี่เส้นบางไปไม่ได้ นี่ความผิดอยู่ที่ป๊าทำเส้นบางไป เลยแล้วเลยแล้ว
มาเลย
แบบ
ได้ได้ได้
ไม่แปะเส้นบางไปอ่ะ หน่อย เส้นบางไป
ปิดละลอยเลย
ไปหมดแล้วสิ่งที่วาดไปหมดแล้วมันบังหมดเลยทำไมเนี่ย
ดูผลงาน
อ่ะขอชื่อผลงานครับ เชฟครับกรุณาตั้งชื่อผลงานของด้วยครับ
เค้กนี้มีชื่อว่าหมูเอมอน
อะไร
หมูเอมอน โอเคครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะว่าการทำเค้กมันค่อนข้างวุ่นวายนะทักษะการทำอาหารของผมหรือการตกแต่งของผมจากโรงเรียนไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เพราะว่ามันต้องวาดรูปอะทุกคนแล้วผมทำไม่เป็นนะทุกคนผมไม่ได้เก่งเรื่องวาดรูปโอเคครับต่อไปก็จะเป็นการทำอาหารหมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปฟังครูผู้สอนกันเลยดีกว่าครับ
แนะนำทีมนะครับ มีน้องแพรจะมาช่วยเดี๋ยวน้องแพรช่วยฝั่งนี้น้องทรายเดี๋ยวน้องทรายช่วยฝั่งนี้นะครับ มีอะไร ถามน้องเรียกน้องได้ครับ วันนี้ที่เลือก ส่วนใหญ่เนี่ยจะควบคุมน้ำหนัก นะครับ ไม่ค่อยได้กินขนมนะครับ กินอาหารเม็ดแล้วอาจจะเบื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะทำเป็น home cook ที่เราทำได้ง่ายๆ เนื้อสัตว์เราก็หาได้ไม่ยากนะครับ ผักก็ปกติทั่วไปและก็มีประโยชน์กับน้องนะครับ วันนี้โดยสัดส่วนของอาหารเวลาเราทำนะครับ ให้โปรตีนหรือเนื้อสัตว์เนี่ย 50% นะครับ วันนี้ผมเลือก แซลมอน นะครับ ซึ่งไขมันดีนะครับ ไก่ซึ่งไม่มีไขมันนะครับ มีโปรตีนจากไข่นะครับ ถ้าน้องมีปัญหาเรื่อง น้ำหนักเยอะ ให้เอาไข่แดงออกนะครับ เฉพาะไข่ขาวได้ มีปัญหาโรคตับให้เอาไข่แดงออก เฉพาะไข่ขาวได้นะครับ ส่วนผัก ประมาณ 30-40% นะครับ ผักนี่เลือกตามที่น้องชอบได้เลยนะครับผมยกเว้นว่าน้องแพ้อะไร ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าน้องแพ้อะไร หรือน้องไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือถ้าจะอยากให้น้องกิน เราค่อยๆใส่ไปทีละนิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เนื้อไก่เรา 200 แซลมอนเรา 100 รวมกันเป็น 300 นะครับ ผัก ใส่ได้จนกระทั่งใกล้ 300 นะครับ เลือกชนิดได้เลยที่เราอยากใช้นะครับ กระบวนการในการทำไม่ได้ยุ่งยากเลย แค่เราหั่นทุกอย่างนะครับ ให้ชิ้นเล็กๆ ถ้าน้องหมาตัวเล็ก ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ น้องจะได้เคี้ยวง่าย หรือ ถ้าตัวใหญ่ๆชิ้นโตได้นะครับ ชิ้นโตได้ แต่ว่าต้องระวังให้พอดีคำนะครับ อย่าให้ชิ้นใหญ่มากจนกระทั่งน้องกินแล้วสำลักนะครับ ส่วนถ้าเล็กมาก มีปัญหาเรื่องสุขภาพปากและฟันบดได้นะครับวันนี้อย่างเช่นวันนี้ของปุยเนี่ยเดี๋ยวพี่บดไก่ให้นะครับแซลมอนเราหั่นสไลด์บางๆเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆจิ๋วๆไม่ต้องถึงกระสับให้เหลือเป็นชิ้นเนื้อนะครับผมโอเค ได้เลยครับลงมือกันได้ สรุปก็คือว่าโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์เดี๋ยวเราใช้หมดนะครับ ผักเราเลือกนะครับ น้องชอบอะไรหั่นรวมผสมกันได้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ300ครับผม
ก็ตามที่เชฟได้กล่าวเมื่อกี้เลยนะครับว่าหรือว่าคุณครูผู้สอนนั่นเองนะเขาเนี่ยจะให้เราทำเนี่ยเป็นอาหารสูตรของลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักของน้องหมานะก็จะมีตัวผักเนี่ยรวมกันนะเราเลือกอะไรก็ได้ที่อยู่ในตะกร้านะรวมกันทั้งหมดเนี่ย300กรัมครับแล้วเราก็จะมีพวกเนื้อไก่200แล้วก็เนื้อปลา100ครับเพื่อให้รวมกันมันได้300รวมๆมันก็จะเป็น600กรัมครับ และตอนนี้นะครับก็คือเราจะมาเริ่มหั่นผักกันก่อนนะผมบอกก่อนนะทุกคนถ้าน้องหมาเพื่อนๆตัวเล็กยิ่งต้องหั่นให้เล็กนะครับหรือว่าใช้เครื่องแบบเครื่องปั่นบดไปเลยก็ได้นะให้ละเอียดเลยแต่ถ้าเกิดว่าน้องหมาใครตัวใหญ่ก็ยังต้องหั่นอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ต้องหั่นให้มันชิ้นเล็กขนาดเท่าของผมนะเพราะของผมเนี่ยมันเป็นหมาพันธุ์ปอมก็คือไอ้ปุยๆนั่นแหละเป็นหมาพันธุ์ปอมเปอริเนียนแต่ถ้าเกิดใครเป็นหมาไซส์ใหญ่เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ต้องหั่นให้เล็กขนาดนี้ก็ได้แต่ข้อดีของการหั่นเล็กก็คือ มันจะสุกง่ายครับแต่ถ้าเกิดหั่นใหญ่มันก็จะสุกยากนิดนึง อย่างไก่นะทุกคนผมก็จะให้พี่เขาเนี่ยเอาเครื่องปั่นปั่นให้เลยนะเพราะว่าต่อให้หั่นเป็นชิ้นเล็กเนี่ยก็ยังเคี้ยวยากอยู่นะสำหรับน้องหมา ซึ่งตรงส่วนผักเนี่ยผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็แค่หั่นให้มันเป็นเต๋าๆชิ้นเล็กๆให้เหมาะกับขนาดที่หมาเราเนี่ยจะเคี้ยวได้หรือว่ากินได้แค่นั้นเองครับ ส่วนปลาเนี่ยก็ผมเนี่ยจะทำการลอกหนังออกก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยหั่นตัวแซลมอนเนี่ยเป็นลูกเต๋านะซึ่งไซส์เนี่ยก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่ว่าไซส์ของน้องหมาของคุณเนี่ยจะใหญ่หรือจะเล็กแค่ไหนนะทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นการเหมือนว่าเติมน้ำลงไปนะทุกคนเพราะว่าการทำอาหารให้น้องหมาเนี่ยเราจะไม่ใช้เนยหรือเราจะไม่ใช้น้ำมันนะทุกคนเราจะใช้เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดแทนนะ โอเคต่อมานะทุกคนก็ให้เราเนี่ยนำเนื้อไก่กับเนื้อปลาก่อนนะเพราะว่าเราจะนำพวกเนื้อเนี่ยลงไปก่อนนะทุกคนก็ให้มันสุกนะก็เนื้อปลาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องสุกมากก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันพอกินดิบได้แต่ถ้าเนื้อไก่เนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นสุกเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้องหมาก็กินไม่ได้เหมือนกันนะ ทีนี้นะครับพอตัวเนื้อปลาเนื้อไก่สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเนี่ยใส่ผักตามลงไปเลยครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันแห้งๆเนี่ยก็ให้เราเติมน้ำลงไปได้นะทุกคนเพื่อให้ที่มันจะได้ไม่ไหม้นะครับก็ให้เราทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอย่างนี้เลยจนกว่ามันจะสุกนะครับ ต่อมานะทุกคนพอเราทำการใส่ส่วนผสมให้สุกเรียบร้อยแล้วให้เราใส่ไข่ตามลงไปเลยแต่ว่าให้ทุกคนปิดไฟแล้วก็ยกกระทะออกมาก่อนนะทุกคนแล้วก็เราใส่เป็นไข่ต้มนะทุกคนไข่ต้มสุกเลยนะแล้วก็ให้เรานะครับบี้บี้บี้ให้มันผสมปนเปกับอาหารก่อนหน้านี้เลยนะ จริงๆเนี่ยเราจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยลืมเก็บช็อตนั้นไว้นะทุกคนก็คือมันจะมีข้าวโอ๊ตด้วยก็ให้เราใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับที่เขาคำนวณไว้ให้ประมาณ50กรัมนะ
เป็นเชฟต้องชิมนะ
ได้กินหรือยัง ช้างตัวเลอะอ่ะไม่อยากอุ้ม
อืม
ไง
ตัวเลอะ
อาหารหมาก็ไม่มีรสชาติ
เพราะการรับรสของน้องหมากับน้องคนจะไม่เหมือน
ไหนมา ชิมอีกคำดิ
ชิมมีความอีกเหรอ
กัน
มาชิมเอง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
มาชิมมาชิมเอง ต่อมานะฮะให้เราทำการแพ็คใส่กล่องนะจริงๆเนี่ยผมก็แพ็คประมาณ 3-4 กล่องเองนะก็ถือว่าใช้ได้เยอะมากๆนะทุกคนจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้น้องหมาเนี่ยกินทีละ50 กรัมนะทุกคนก็คือกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะ ทีนี้นะครับก็ได้เวลาเอาอาหารเสิร์ฟลูกค้าของเรากันแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยนะว่าลูกค้าจะมีปฏิกิริยากันยังไงนะครับมาไหนดูซิคุณลูกค้ากินไหมครับ มาดูกันครับนี่นะก็เป็นนานนานนานมากนะที่ปุยเนี่ยไม่ได้กินตัวของอาหารแบบนี้นะทุกคนไหนดูซิ ดมๆก่อนดมๆก่อน อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคือแบบตอนนี้นะครับปุยเห็นแบบว่าไม่อยากกินนะทุกคนก็เลยแบบพยายามดันออกนะทุกคนอันนี้คือสภาพของปุยที่แบบว่าเหมือนอิ่มอยู่แล้วหรือว่าไม่อยากกินก็จะเนี่ยฮะพยายามดันออกแบบนี้ฮะ จนสุดท้ายนะครับเหมือนว่าลูกค้าจะใช้แรงเยอะไปหน่อยนะฮะก็เลยสุดท้ายก็ต้องกลับมากินครับทุกคนก็เอาจริงๆเนี่ยตอนจบคลิปนะทุกคนไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคือจริงๆเนี่ยปุยเนี่ยกินเกือบหมดเลยนะแต่ว่าเงินก่อนหน้านี้เนี่ยกินขนมมาเยอะแล้วนะครับก็เลยอิ่มซะก่อนนะก็ถือว่าลูกค้าชอบแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยลองหาสูตรทำอาหารหมาอย่างอื่นมาเนี่ยผมก็อาจจะลองไปหาดูนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมแต่ถ้าเป็นอาหารคนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะว่าอยากให้ผมทำอาหารอันไหนหรือว่ามีอุปกรณ์ครัวไหนที่อยากให้ผมเนี่ยลองใช้ก็บอกกันมาได้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับทำอาหารคนดีๆไม่ชอบทำอาหารหมาซะละ